มา เจอเด็กก้าวร้าวอย่างงี้ครับทุกคนเราต้องสั่งสอนหน่อย
ไอฮีไอฮี
เหี้ยอะไร
<laughs>
เจอกูไอเด็กก้าวร้าว ตั้งชื่อให้มึงไหม
ไอ้สัส
ไอเด็กเหี้ยมึงเจอกูแน่จัดการพูดคำหยาบ
นกชะจูปีชะจูผิดนะจ้า
ตายตายตาย
โอ้ยอย่าตีตกอ่ะอย่าตีตกดิ
เฮ้ย เนี่ยครับก็ไม่ได้ตีโตครับทำไมอ๋อทำไมอ๋อ
เฮ้ยเหลี่ยมปิงด้วยอย่าตีไม่ติด
<coughs> เขาอ้างเขาอ้างเขาอ้างใหญ่
<laughs>
คอมแรงกว่าของพี่อย่ามาอ้าง
ไม่มีการ์ดจอ
ออมคอมแรงกว่าพี่ดิอย่าอ้างดิ
แต่กูไม่มีการ์ดจอ
เฮ้ยเดี๋ยวอนาคตก็จะมี
พี่อ๋อพี่กูจะซื้อให้โอเค
ไม่กูพูดไปงั้นแหละไม่มีหรอก
เฮ้ยสัส เปลี่ยนคำไว้เนาะ
<laughs> กูไปซื้อทำไม 4-5 พันซื้อให้ไปเปลี่ยนเมมบอร์ดใหม่เฮ้อ
พี่กุ๊กใจดี โอ้ยอย่าตีตก
เอ้ยเขาทำลิ้นกันยังไงวะ
เหลี่ยมมาพี่กุ๊กเหลี่ยมมา
มา
พี่ไก่เหลี่ยม
ไก่มันก็เหลี่ยมอยู่แล้ว
ไก่ไหมคะไหมไก่ไหมคะมาเหลี่ยมหมดอะ
เกลียดหน้าไก่ไปแต่มันน่ารักดี
เอาสรุปจะเกลียดหรือจะน่ารัก
เกลียดแบบว่าแบบเอ้ยมันน่าเกลียดนะแต่มันก็น่ารักว่ะเอออะไรประมาณนั้นเออ
สรุปไงแน่เนี่ยสรุปจะเกลียดหรือจะน่ารัก
<laughs> ไม่รู้
เอาตาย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 
ทำไร
ไม่รู้เหมือนกันเหงา
วางบล็อกอย่างนั้นเขาเรียกเงาเหรอ
เออ
เราจะ กระซิบครับกระซิบกระซิบ
เหมือนกูไม่ได้ยินนะพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว โอ้ย
<laughs>
กูไปเลื่อน กูหลงไปเลื่อนสกอร์เมาส์ เอาใหม่ครับฉากแต่เมื่อกี้ตัดออกก็ได้
โอ้เหลี่ยมอ่ะ
ฉากแต่เมื่อกี้ตัดออกก็ได้ถ้าไม่เอาอะ
แพ้แล้วก็ตัดออกอ่ะแพ้แล้วตัดออกอ่ะ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น ครับตอนนี้เริ่มจริงจังฮะแต่งหน้าป่ะ เนี่ยตีไม่ตกไงออม สายก็สายเดียวกัน
ไม่ถนัดสายนี้อะ
ก็เปลี่ยนสิใครห้ามอะครับ
เอากูสายไหนมาวะเอา
เอา ค้าง
เอาค้างเอา
เปลี่ยนมาละ
อย่างวะ
นี่แหละครับทุกคนคำว่า High Pixel จังหวะที่กูกดวางบล็อกแล้วมันไม่มีเสียงเนี่ยจะเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยเว้ยทุกคนเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วกูก็
ให้พี่เจอ
หุบปากไม่ต้องพูดมาก
ใจร้าย
ทุกคนครับเรา
จะทำตามสัญญา
ขอเวลาอีกแป๊บเดียวไม่อยากร้องเต็มไงเดี๋ยวโดนค่าโดนลิขสิทธิ์ให้
ไม่ได้โดนลิขสิทธิ์หรอกก็ถังเราหน้าบ้านแล้วพี่กุ๊ก
เฮ้ยหมา
เอาพูดเฮ้ยหมาปุ๊บหมาเงียบเลย
กินลูกกูหน่อยไหมกินลูกกูหน่อยไหม
ไม่กินอุ้ย อุ้ยอะไรสะกิดหลัง
อะไรหมาฮะอะไร
<laughs>
อีออกอีเหี้ย กูกำลังมองหมาอยู่ไอ้กูมองหมาอยู่ดีๆปลามาโอ้จบเลยอ๋อนี่คือการใช้วิธีหมาใช่ป่ะ อันนี้เขาเรียกว่าประโยชน์ของหมาของสายที่ว่าเลี้ยงหมานี่เองอ๋อดึงดูดความสนใจ
มันไม่เกี่ยวเลยมันใช้ได้กับคนเดียวอะพี่
อ๋อ พี่ก็มองเฉยๆนึกว่ามันจะข้ามมาไม่ได้แต่มันมีธนูข้างหลังข้ามมาได้นี่กูฆ่าหมาเลยเนี่ยหูล็อกดาวน์ชิบหาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าทำน้อง
ไอ้หมาเหี้ย กูก็ตกเองจังเลยอะ
จ้ะ
อย่ามาบล็อกคัดรู้ <laughs> จะบล็อกคัด เฮ้ย
เฮ้ยอะไรพี่
พี่แพ้แกเท่าไหร่แล้วนะ3ป่ะ2
ไม่รู้ไม่ได้นับแต่ถ้าเอาที่หนูชนะแล้วรวมพี่ที่พี่ตกเองด้วยก็หลายรอบอยู่นะ
อย่านับอันที่ตกเองดินะอายอย่าเอาเป็นมึงนับไว้ละออม
นับ
ตกอีกแล้วตกอีกแล้ว
<laughs> เห็นว่าชนะอีกแล้วเนี่ย พี่กุ๊กอยากคูสิเอ้ยพี่กุ๊กไม่ใช่หมาพี่กุ๊กเป็นไก่
เกิน
อะไรแค่พูดผิดสปีชีส์นิดเดียว
พีชี่แปลว่าอะไรอ่ะ
ฮะสายพันธุ์
อ้าวเหรอกูไม่เก่งภาษาอังกฤษอย่าด่ากูเลย
ไม่รู้
ยืนนิ่งยืนนิ่งยืนนิ่ง จะกันให้หมาหรือว่าจะโดนเอง อะไร
โอ้ย
ยังไม่ตกยังไม่ตกเฮ้ยทุกคนผมจะตกเอง เฮ้ยผมจะตกเอง กูเกลียดจังหวะตอนกูตกเองเนี่ยแหละ
อืม
ตกเองน่าอายชิบหายเลย
เกือบตกแล้วเมื่อกี้หนูอะ
เราหาจังหวะเล่นกับเขาหน้ามันเขาจะไม่ได้ยินเสียงเรา
อะไรพี่
อ๋อเขาได้ยินเหรอ
ได้ยินดิโอ้ย โอ้รู้แล้วจะทำอะไร โอ้เลี่ยมว่ะ
การเล่นเหรียญนี่แหละ
เลี่ยมว่ะ
กูรู้ละที่กูชนะเขาได้เพราะกูเหลี่ยมนี่เอง อะไร ตรงนั้นผมอยากลองอุ๊ยไอ้เหี้ยหมาคุย ทารุณกรรมหมา
เออพี่อย่าทารุณกรรมหมา
ออม
อะไร
เอาออกมาสิ
ไม่ออก
พี่อยากลองเล่นอย่างหนึ่งไหม
ออกไปกูก็ตายดิ
ไม่พี่อยากลองเล่นอีกอย่างหนึ่ง
ไม่ไป
เจ้าจะไม่ตาย
ไม่เชื่อ
แล้วออมจะยอมรับไหมแบบว่าพี่เก่งกว่าออมเนี่ย
ไม่
ถ้าไม่ก็ออกมาก็มาดิ ไม่ได้แล้วกุ๊กมันสู้ไม่ได้
<laughs>
เหมือนหลอครับใช้มือตีอะครับเหมือนหลอ
เออใช่บอกตัวเองเออ
ออมหมามันเกะกะมากเลย คานี่มัน
อย่าทำน้องอย่าทำน้อง ชั่ว
ไม่ชั่วมันก็แค่หมา
ไอ้ชั่ว
มันก็แค่หมาในเกมไก่ยังน่ารักกว่าเลยมันกินได้ด้วย
ไม่ เนื้อหมาก็กินได้
นั่นมันเวียดนาม
จีน
เวียดนามก็กินแต่ว่าจีนไม่ค่อยนิยมกินนะ
จีนก็กิน พิการไงพิการก็กินเนื้อหมา
นั่นพายายกินไอ้เหี้ย
ปอยอ อย่าเข้ามาไอ้พี่กูพี่กูพี่กูเกลียววะ พี่กุ๊กเหลี่ยมโอ้ยเปิดกล่องเหรอเปิดกล่องพี่กุ๊กเหลี่ยมมาพี่กุ๊กอย่าเหลี่ยม โอ้ยกูเดินตกเอง
ตายเอง ตายเอง เหลี่ยมขึ้นฟ้าเออ โอ้ยเหี้ยหมาคุยหมาวับขุดบล็อกทำไมเนี่ย
ไม่มีบล็อกพี่อยากได้บล็อก
เล่นทอร์เรียอยู่เหรอ
อุ้ยสวัสดีจ้า
ทำไมไม่ออกมาเล่นกับพี่ล่ะ
ไม่ พี่จะฆ่าหนู
อุ้ยโอ้โห จะตาย ยาย ครั้งนี้มาเล่นเกมยาวไป เฮ้ย อ่ะแล้วกูก็ตกอีกแล้ว จังหวะนี้แหละ
สวัสดีจ้า
จังหวะนี้แหละ จังหวะ จัง ได้มันเล่นมันเอาเรื่องเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อื้อ
เอาดิจะไปทางไหน
ไม่ไหว
ไปพอละพี่จะจบคลิปละ
ขออีกตั้งดิอีกตั้ง
เอาดิอีกตาหนึ่งนี่
เฮ้ยเหลี่ยมเพราะว่าเมื่อกี้เหลี่ยมเพราะว่า
โคตรเงียบเลย ฉากเดี๋ยวพี่จะตัด
เหลี่ยมปะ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 
สุดยอดเลยเว้ยเดี๋ยวพี่เอามุกนี้ไปใช้บ้าง
เออเอาเลย
อุ้ยไคเกอร์ไอ้ที่มีสโนว์มันเป็นล้าน เอาเปิดกล่องด้วย อุ้ยหมา
กลับมาเลยลูกลูกกลับมาเลย
เอ้า กูจะจบด้วยการมีโง่ๆเหรอ
ใช่